NBT สิบเอ็ด ทีวีอีสาน
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวม่วนๆปิดท้ายที่ชัยภูมิค่ะ เมื่อหุ่นไล่กาปะทะมนุษย์ไล่กา อีกาจะกลัวอะไร แล้วใครจะเหนื่อยกว่ากันไปดูกันเลยค่ะ
อ่าค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะทีมงานค่ะจะพาไปดูสีสันความสวยงามของบรรยากาศสดชื่นของทุ่งข้าวไร่ค่ะ รายล้อมด้วยกังหันลมกว่า สามสิบ ต้นเลยค่ะ บนเนินเขาติดกับบ้านบุชนู ใช่ไหมคะตำบลซับใหญ่อำเภอซับใหญ่จังหวัดชัยภูมิค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็เป็นข้าวหอมมะลิกว่า ยี่สิบ ไร่เลย ได้รับการสนับสนุนให้ได้เป็นข้าวไร่ผลผลิตสูงจากสำนักงานการเกษตรค่ะ นี่แหละค่ะก็เป็นจุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่ เป็นจุดเช็คอินสำหรับคนที่ชอบเซลฟี่
ค่ะ อ
อัปเดตผ่านืทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ
ม ค่ะ
ซึ่งนายวรพงษ์ภูมิโสมค่ะ เกษตรชัยภูมินะคะ ได้นำทีมค่ะ ไปเปิดแลนด์มาร์คนี่เลยเมื่อกี้เลย
ค่ะ สวยมาก
มีบนทั้งบนสะพานทั้งเป็นกัง่หันลมนะคะ
ใช
มีสะพานไม้ไผ่ที่ทอดยาวจากถนนไปสู่กลางทุ่งนาเนี่ย
ค่ะ อื ม
โอ้โห ยาวไปเลย ซึ่งใครที่ไปถ่ายภาพนะคะ ก็ต้องได้ภาพทำท่าที่สวยงามพร้อมกับต้องมีท่าทำตามด้วย
เนี่ย เห็นไหม
เป็นหุ่นไล่กาเขาเป็น signature ไปเลยค่ะ
เป็นหุ่นเป็นมนุษย์ไล่กาต้องบอกว่ามนุษย์ไล่กาหุ่นไล่กาคือไม่มีชีวิตมนุษย์ไล่กาที่เห็นคือเป็นคนจริงๆนี่แหละมาแต่งตัวแบบมาแต่งตัวแบบหุ่นไล่กาเพราะว่าหุ่นไล่กาเนี่ยค่ะตั้งไปนานๆอีกามันรู้ว่าว่าไม่มีชีวิตไงมันก็ไม่กลัวแล้วก็ยังมาจิกกินเมล็ดข้าวคนก็เลยแต่งตัวเป็นหุ่นไล่กาแต่งตัวเป็นเป็นกาตัวใหญ่
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
มันไล่มันมันก็กลัวมันก็หนีไปค่ะ
โอ้โห
ซึ่ง <laughs> ต้องบอกว่า
แล้วก็คือเป็นผลสรุปแน่ๆเลยว่าอีกาจะกลัวอะไร แล้วใครจะเหนื่อยกว่ากันสรุปคืออีกาไม่กลัวสักอย่าง แต่คนเหนื่อยคือ
พี่เขาเนี่ยแหละค่ะ <laughs> โอ้โอ้ล้มล้มล้ม
มนุษย์ไล่กา เพราะว่า โอ้โห แล้วพื้นที่ตั้งยี่สิบกว่าไร่อ่ะเดินไล่อีกา
ใช่
สรุปก็คือคนเหนื่อยกว่านะคะ เพราะหุ่นก็คือแค่ยืนเฉยๆ แต่ที่เหนื่อยเนี่ยคือคุณพี่นี่แหละค่ะที่เหนื่อยโอ้โห
ใจรักใจรัก
ก็ถือว่าเป็นสีสันของจังหวัดเนาะโอ้โห
ใจรัก เขาเป็นวิธีโบราณนะการที่ตั้งหุ่นไร่กาหรือว่าเอาคนมาใส่ชุดไร่กาเป็นวิธีการไล่ศัตรูพืชในแบบโบราณเลยแล้วก็ได้ผลดีด้วยค่ะเพราะว่าการคอยไล่อีกาออกจากแปลงปลูกข้าวเนี่ยจะช่วยลดการสูญเสียเมล็ดข้าวแล้วก็ไม่มีสารตกค้างในเมล็ดข้าวอีกด้วยก็คือไม่ได้ใช้สารเคมีในการมาไล่ศัตรูพืชไง
อ๋อ ค่ะ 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 โอ้โห
แต่ก็ไม่รู้ว่า <laughs> พี่เขาบินบินไปเรื่อยๆตามแปลงเนี่ยทำให้เมล็ดข้าวร่วงแทนหรือเปล่านะ
<laughs> โอ้